มาบ้านบึงต้องร้านนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเฮงเซ่งกี่นะคะร้านนี้ตอนเย็นเขาจะขายเป็นก๋วยจั๊บหมูนะคะอร่อยค่ะมาถึงก็จัดแจงเลยค่ะน้ำดื่มบริการตัวเองค่ะเพื่อนสั่งเป็นเกี๊ยมอี่น้ำนะคะมีหมูแผ่นเนื้อหมูลูกชิ้นปลานะคะของเราเป็นเกี๊ยวน้ำค่ะโรยพริกไทยเยอะๆค่ะชอบค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวจะใส่หมึกแห้งกุ้งแห้งนะคะรสชาติกลมกล่อมค่ะ ไม่ปรุงก็ทานได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ ชามแรกหมดไปนะคะ ชามที่2เป็นหมี่ซีอิ๊วนะคะ หมี่ซีอิ๊วเขาจะโรยถั่วมานะคะ เป็นหมี่ขาวใส่ซีอิ๊วค่ะ ปรุงรสนะคะ คนคนคนค่ะ มาร้านนี้ไม่เคยทานชามเดียวนะคะ ต้อง2ชามค่ะ ไม่ใช่ให้น้อยนะคะ เพราะอร่อยมากค่ะ หมูบะช่อเขานี่แบบ <tsk> สุดยอดเลยนะคะ อร่อยค่ะ แบบดีดีเยอะเลยค่ะ น้ำซุปนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ อร่อยมากๆค่ะ กินนี่อื้อฮืออันเนี้ยดีที่สุดค่ะ สุดยอดค่ะ ไม่มีเหลือเลยค่ะ กินแบบสุดค่ะ คนละ2ค่ะ ชามละ50 บาทนะคะ เยี่ยมค่ะ ร้านนี้สุดยอดค่ะ เดินมาหน่อยจะเจอขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องอันนี้ก็อร่อยค่ะ เป็นม้วนๆนะคะ กรอบหอมหวานอร่อยกล่องละ25 บาท เยี่ยม